เบิดแล้วเด้
สวัสดีจ้า สบายดียามมื้อเช้าเนาะจ้าเนาะ เราก็เดินทางมาปากเซเนาะจ้าเนาะ เราก็สิเดินทางไปปากซ่องต่อเนาะจ้า อันนี้ก็สิเป็นบรรยากาศของอันตลาดดาวเฮืองเนาะจ้าเนาะ เพราะว่าตลาดดาวเฮืองใหญ่แรงเนาะจ้า หลังจากที่เราลงรถเที่ยวมาแล้วเนาะจ้าเนาะ บัดนี้เราก็เข้ามาในตลาด เราสิมาหาแนวกินกันเนาะจ้า ก็มีคนแนะนำว่าอั่นเฝอร้านนี้แซ่บเนาะจ้ะเนาะ ซุมเราก็พากันเข้ามานั่งกินก็แซ่บอยู่จ้ะ เพราะว่าอั่นลาวเวียดนามเขาเจ้าเฮ็ดเนาะจ้ะเนาะ หลังจากกินเฝอแล้วเนาะจ้ะเนาะ เราก็สิซื้อขนมปังเมืออั่นฝากเมือนำรถให้เด็กน้อยอยู่บ้านเนาะจ้ะเนาะ แจกเงินยามใดก็หลายหลายเงินเนาะจ้ะ หลังจากที่เราอั่นซื้อขนมปังแล้วเราก็มาย่างเลาะท่าน้องชายเนาะ น้องชายสิมารับเนาะ บัดนี้เราก็ย่างมาซื้อกล้วยสิฝากเมือคือกันจ้ะ เอาเมือไว้ห่อข้าวต้มเนาะ เป็นพวกผักผลไม้อยู่นี่ก็มาจากทางดงทางปากซ่องเนาะจ้ะเนาะ บัดทีนี้พวกน้องชายก็พามาแวะร้านอาหารเนาะจ้ะ เพราะว่าถึงปากซ่องแล้วจ้ะ พากันมาพักกินข้าวเที่ยงเนาะ
อาหารลาวๆอะไรนี่ อาหารลาว
บัดทีนี้ก็ได้เวลาลุยแล้วเด้พี่น้อง เทิงก้อยซี้นสุกเทิงหม่าเพี้ยเนาะจ้ะ ร้านนี้แซ่บแรงเนาะ กับข้าวเหนียวใหม่ใหม่เนาะจ้ะ เพราะว่ามาฮอดนี่ก็เป็นช่วงเที่ยงพอดีเนาะจ้ะ คนอยู่ในร้านก็หลายหลาย พอดีมาพ้ออั่นคนบ้านเดียวกันเนาะจ้ะ เพิ่นเป็นญาติกับอีพ่อเนาะ ก็เลยเว้ากันคุยกันเนาะกับน้องชายเนาะ แต่เราก็บ่จักเพิ่นดอก เพราะว่าเพิ่นบ่ค่อยอยู่บ้านเนาะ ก็ถามข่าวกันเนาะจ้ะ ว่าเพิ่นเป็นญาติทางใดเป็นลูกไผหลานไผเนาะจ้ะ แต่ว่าเพิ่นก็ อายุหลายแล้วเนาะ ตั้งแต่พวกข้อยน้อยน้อยพู้นเพิ่นบ่ได้ค่อยอยู่บ้านเพิ่นว่า ก็เว้ากันโสเหล่กันเนาะ เพิ่นมายืนเว้านำเนาะช่วงที่เรากินข้าวเนาะจ้ะ ทั้งเผ็ดทั้งแซ่บพี่น้องเอ้ย แซ่บแรงจ้ะ เผ็ดก็เผ็ด
หลังจากกินข้าวเที่ยงแล้วแล้วเนาะเราก็พากันมากินกาแฟหน่อย
ร้านกาแฟนี่ก็เป็นโรงงานไฟฟ้าเนาะจ้ะ ตั้งแต่สมัยสงครามเนาะ เพิ่นถิ้มระเบิดลงมาใส่เนาะจ้ะ
อันนี้มันเป็นอิหยังก่อนนี่ระเบิดบ่ ระเบิดเด้เนี่ย ร้านกาแฟมาเฮ็ด เฮ็ดระเบิด เอามา
ร้านกาแฟตัวนี้นะ ใช่ปะเนี่ย
มาพี่น้องมาเบิ่งซากเครื่องบินเนาะจ้ะเนาะที่สมัยสงครามเวียดนามเนาะจ้ะที่หลงเหลือไว้ให้ลูกหลานเบิ่งเนาะจ้ะ สมัยเพิ่นอั่นตีสงครามกันเนาะจ้ะเนาะ สี่สิบกว่าปีห้าสิบกว่าปีแล้วจ้ะอันนี้อันนี้ก็เป็นปืนที่เพิ่นยิงอันอันเครื่องบินตกเนาะจ้ะระเบิดก็มีแต่ลูกใหญ่ๆเนาะจ้ะเป็นตาย้านเนาะ แต่โรงงานไฟฟ้าบ่อนนี้เนาะเพิ่นถูกระเบิดซึ่งในช่วงหนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ดเนาะจ้ะก็เลยอั่นเพิ่นก็เลยตั้งชื่อขึ้นมาเนาะจ้ะเนาะ
นี่นี่ ขึ้นชั้นเทิงไปถ่ายรูปก็มี
บ่ เดี๋ยวเดี๋ยวสิขึ้นไปอยู่อยากเฮ็ด
เป็นตาย้านพี่น้องมีแต่ลูกระเบิดใหญ่ๆใหญ่ๆเนาะจ้ะถิ้มลงมามันก็บ่เหลือหยังแล้วเนาะ บาดทีนี้เราก็เข้ามาสำรวจทางในเนาะจ้ะเนาะทางในก็สิเป็นประมาณนี้เนาะจ้ะก็สิมีห้องน้ำผู้ชายแล้วก็มีสิมีห้องน้ำแม่หญิงเนาะจ้ะเนาะซุมเราก็พากันเข้าไปเบิ่งเนาะ บาดทีนี้พวกเราก็สิพากันขึ้นไปทางเทิงเนาะจ้ะเนาะไปเบิ่งเนาะแต่ว่าตึกนี่ก็เก่าแรงหลายเติบอยู่เดะเนาะก็ขึ้นไปก็สิเป็นเสียวๆหลังอยู่เดะจ้ะแต่ว่ามันก็แน่นหนาอยู่เนาะ คันบ่แน่นหนาเพิ่นก็บ่กล้ามาตั้งร้านกาแฟอยู่นี่แล้วเนาะจ้ะ พวกเราก็พากันขึ้นมาชั้นชั้นสองเนาะจ้ะเพราะว่าเพิ่นบอกว่าขึ้นไปเบิ่งได้เนาะจ้ะพวกเราก็ขึ้นมาเนาะ ขึ้นมาเบิ่งวิวทางทางเทิงมันเนาะจ้ะ
อุ้ย
เก่าอีหลีเด้มันได้จักปีเลย
ไว้
ย่างเลาะเบิ่งไปก็โสเหล่กันไปเนาะจ้ะเนาะแต่ว่าอั่นตึกมันก็ เก่าแรงแล้วเนาะจ้ะก็คิดว่าห้าสิบกว่าปีแล้วจ้ะ
อุ้ยเป็นตาย้าน
หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด
เราก็สิถ่ายเอาวิวทางเทิงมาให้เบิ่งเนาะจ้ะก็สิเป็นประมาณนี้เนาะก็สิบ่มีตึกมีรางเนาะจ้ะก็สิมีแต่บ้านคนแล้วก็สวนคนเนาะจ้ะบ้านคนก็ยังบ่ค่อยเห็นเนาะจ้ะส่วนหลายก็สิมีแต่ สวนคนเนาะจ้ะเป็นสวนกาฟงกาแฟเนาะจ้ะ ตึกนี่ก็ถือว่าเก่าหลายเติบเนาะจ้ะเพราะว่าหากคิดว่าก็ห้าสิบกว่าปีแล้วเนาะจ้ะแต่ว่าก็ยังแน่นหนาอยู่เพิ่นก็สามารถสร้างร้านกาแฟได้เนาะจ้ะเนาะ อันนี้ก็คือบรรยากาศทางในเนาะจ้ะเนาะ ร้านกาแฟเนาะ เพิ่นก็สิขายพวกสตรอเบอรี่พวกขนมขนมเนาะจ้ะ กาแฟก็บ่แพงดอกจ้ะ ตามราคานี้เลยเนาะจ้ะเนาะแก้วละ สิบเจ็ดพัน สิบห้าพัน สิบเก้าพันเนาะจ้ะมีหลายราคาเนาะ อันนี้ก็เป็นคอมพิวเตอร์สมัยสงครามเนาะจ้ะเนาะ สมัยแต่ก่อนเพิ่นก็ยังใช้คอมพิวเตอร์อยู่เดะจ้ะ ก็ถือว่าทันสมัยหลายเติบอยู่อันนี้ก็เป็นระเบิดลูกอันบักเขียบเนาะจ้ะ มาที่นี่เราออกจากร้านกาแฟแล้วเนาะจ้ะพวกเราก็สิพากันเดินทางไปเรือนน้องชายเนาะจ้ะเนาะเพราะว่าเพิ่นพามาพักกินข้าวแล้วเราก็เดินทางต่อเนาะ พากันย่างมาเรือนเนาะจ้ะเนาะ
ซ้ำซ้ำกันก็พอประกอบประโดดเนาะ บ่แม่นมันจำได้บ่ ฮะ บ่แม่น
อันนี้ก็คือเรือนน้องชายเนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าเพิ่นอยู่ผู้เดียวเนาะเพิ่นบ่ทันได้แต่งงานเนาะอันนี้เพิ่นก็เลี้ยงแกะเลี้ยงแบ้เลี้ยงอิหยังไปเนาะจ้ะ พอตกเย็นเนาะจ้ะหมู่น้องชายเพิ่นก็เฮ็ดลาบเป็ดสู่กินเนาะเลือดแปลงแล้วก็ลาบเป็ดแล้วก็ต้มเป็ดเนาะจ้ะแซ่บแซ่บจ้ะ
เออหนังนี่มันสีไรเนี่ยแต่ว่า
ตกยามมื้อเช้ามาเราก็มาเอาผักอยู่ในตลาดเนาะจ้ะเนาะ
ตอนนี้เรากำลังขนของขึ้นรถเนาะเอามาเอาผักอยู่ปากซองเนาะจ้ะ